ทุกคนมีวิธีในการประหยัดอดออมเก็บเงินกันยังไงบ้างครับ แต่น้อยคนนะครับที่จะประสบความสำเร็จครับ ผมมีเรื่องราวของหญิงสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ ต้องบอกเรียกได้ว่าเธอมีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนครับ และเธอก็สานฝันได้สำเร็จนะครับ เธอมีเคล็ดลับอะไรยังไงในการที่จะประหยัดเงินนะครับ ใช้เงินวันละไม่ถึง 50 บาทครับ ผ่านไป 16 ปีเนี่ยเธอสามารถทำตามความฝันของเธอได้สำเร็จคือการมีบ้านหรูถึง 3 หลังด้วยกันนะครับ แน่นอนครับว่าเรื่องราวเนี่ยครับถูกเผยแพร่ออกมาโดยสื่อต่างประเทศนะครับ คือก็มีการตั้งคำถามกันครับว่าการประหยัดเงินของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็เก็บเงินเพื่อที่จะซื้อรถซื้อบ้านหรือว่าซื้อของชิ้นใหญ่ๆที่ตัวเองเนี่ยอยากจะได้กันนะครับ แต่ใครครับที่สามารถจะเก็บหอมรอมริบได้เหมือนสาวชาวญี่ปุ่นที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดไซตามะรายนี้บ้างนะครับ สื่อต่างประเทศก็มีการเผยแพร่เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่พักอาศัยในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เธอตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตว่าอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองก่อนอายุ 34 ปี เธอจะต้องมีบ้าน 3 หลังครับ เมื่อมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแบบนี้เนี่ย เธอก็ลงมือสานความฝันของเธอให้กลายเป็นจริง ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยนะครับ เธอก็ทำการประหยัดค่าอาหารรายวันของเธอก่อนเลยอันดับแรกนะครับ เรื่องราวนี้เนี่ยถูกเปิดเผยขึ้นมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เนื่องจากว่ามีการสำรวจค่าอาหารรายหัวต่อวันของชาวโตเกียวจำนวน 300 คนนะครับ ซึ่งก็ไปพบครับว่าค่าอาหารโดยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 27,000 เยนหรือประมาณ 7,800 บาท โดยเฉลี่ยแล้ววันละก็ประมาณ 870 เยนหรือ 250 บาท ถ้าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับใช้จ่ายไปกับค่ากินไม่เกิน 200 เยนนะครับ สื่อต่างประเทศก็ระบุเพิ่มเติมหญิงสาวชาวไซตามะรายนี้เนี่ยตั้งเป้าหมายว่าอยากจะมีบ้าน 3 หลังนะครับก่อนอายุ 34 ปี หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็อยากจะเกษียณตัวเองจากการทำงานครับ จึงได้ทำการประหยัดค่ากินในแต่ละวันเพื่อที่ทำให้ความฝันของเธอเนี่ยกลายเป็นจริง วิธีการของเธอก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายเลยครับ เพียงแต่ว่าหาของลดราคาตามห้างสรรพสินค้า มาเพื่อเป็นอาหารในแต่ละมื้อ ตัวอย่างเช่นผักลดราคาติดป้ายเหลืองนะครับ หญิงสาวคนนี้เนี่ยก็ทำต่อเนื่องกันยาวนานมาเป็นเวลากว่า 16 ปีครับ ด้วยการที่จะเลือกสินค้าแบบลดกระหน่ำสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าของเธอคือขนมปังทาเนย มื้อกลางวันก็คือแซลมอนแบบย่างเองครับ และมื้อเย็นคืออูด้งซองกับผักที่ลดราคาในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ รวมๆแล้วค่าอาหารทั้ง 3 มื้อต่อวันของเธอเนี่ยจ่ายไปเพียงแค่ 153 เยนหรือประมาณ 46 บาทเท่านั้นนะครับ ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่ไม่จำเป็นเนี่ยเธอจะไม่ซื้อโดยเด็ดขาดเพื่อที่จะไม่เป็นการสิ้นเปลืองนะครับ ขณะที่เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ส่วนใหญ่มักจะมาจากของที่คนอื่นเนี่ยไม่ใช้กันแล้ว เฟอร์นิเจอร์ก็เช่นกันของแต่งบ้านหลายๆชิ้นมักจะมาจากที่ชาวบ้านเขาโละทิ้งนะครับ และก็นี่ก็คือวิธีการประหยัดเงินสไตล์ของหญิงสาวคนนี้นะครับ สื่อต่างประเทศรายงานข้อมูลเพิ่มเติมว่าเธอเนี่ยมีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ครับ ที่มีเงินเดือนอยู่ประมาณราวๆ 256,000 เยนหรือว่าประมาณ 74,000 บาทนี่นะครับรวมถึงการประหยัดแบบขีดสุดทำให้เธอเนี่ยสามารถซื้อบ้านหลังแรกในราคา 10 ล้านเยนหรือประมาณ 2.9 ล้านบาท ในวัยเพียง 27 ปีนะครับแต่ว่าความคิดทางด้านธุรกิจที่อยู่ในหัวเนี่ย ทำให้เธอสร้างรายได้จากการปล่อยห้องเช่านะครับซึ่งมันก็สร้างรายได้ให้เธอถึง 76,000 เยนหรือว่าประมาณ 22,000 ต่อบาทต่อเดือนนะครับจากนั้นไม่นานเธอก็สามารถซื้อบ้านหลังที่ 2 ได้สำเร็จในราคา 18 ล้านเยนหรือ 5.2 ล้านบาทนะครับในอายุเพียง 29 ปีนะครับต่อมาบ้านหลังที่ 3 ก็ตามมาติดๆครับในราคา 27 ล้านเยนประมาณ 7.8 ล้านในวัย 34 ปีกระทั่งล่าสุดเธอก็เกษียณตัวเองจากการทำงานครับและอาศัยเก็บค่าเช่าบ้านกินเหมือนกับเศรษฐีนีย่อมๆครับอีกทั้งเธอเนี่ยเดินหน้าเปิดคาเฟ่แมวด้วยการเก็บแมวจรจัดมาเลี้ยงซึ่งนี่ก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งของเธอด้วยนี่โอ้โหเรียกได้ว่าใครจะลองไหมครับลองนำโมเดลของเธอเนี่ยไปทำไหมนะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นในแตกต่างกันพอสมควรในเรื่อง ประเทศญี่ปุ่นเขาน่าจะสามารถทำได้สำหรับบ้านเราเนี่ยก็ผมว่าน่าจะต้อง น้อยนะครับไม่มีใครสามารถทำได้ด้วยภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานาที่แตกต่างกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวชาวญี่ปุ่นที่ทำตามความฝันได้สำเร็จแล้วก็เคล็ดลับในการประหยัดกดออมเงินที่จะสามารถทำความฝันได้สำเร็จตามที่เธอเนี่ยตั้งไว้ครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ